สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Bitcoin กันบ้างนะครับ BTCUSD นะครับ จาก time frame หนึ่งชั่วโมง ตัวแม่น้ำของระบบ IndySystemTrade นะครับพัวพันไปมาอยู่กับเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ สองร้อย นี้นะครับ เป็นลักษณะของ sideway นะฮะ ตัว Trend Line ของระบบ IndySystemTrade นะครับ ตีลงเนื่องจากยังไม่สามารถทำ Swing High ที่สูงขึ้นได้นะ แต่ก็ได้มีการยก Swing Low ขึ้นนะฮะ ประกอบกับตัว Sto นั้นลงมาโซนด้านล่างนะครับ ยังไม่ oversold ก็จริงแต่ทำท่าที่จะงัดขึ้นนะมีแรงซื้อเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น วิเคราะห์ตามเทคนิคนะครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ครับ มีเป้าหมายแรกอยู่ที่ สามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ที่เป็นแนวต้านเส้นทึบสีส้มตรงนี้นะครับ ถ้าสามารถเบรกได้มีโอกาสขึ้นต่อถึงแนวต้านเส้นสีแดงด้านบนครับ สามสองแปดเจ็ดหก จุดแปดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหากว่าราคามีการร่วงลงมา แนวรับแรกนะครับ ประมาณ แปดร้อย จุดนะฮะ อยู่ที่ สองเก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ อ่ะ สองเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ โดยประมาณ ถ้าหลุดโลเดิมตรงนี้มาอาจจะต้องยอมก่อนครับ Stop loss นะครับ ถ้าหลุดลงมา มุมมองประมาณนี้นะครับสำหรับ BTCUSD วันนี้